สวัสดีครับ อยู่กับผม AdminPong นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่บูธ AMD นะครับ ในงาน Commart ที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง แล้วนะครับ แน่นอน AMD เนี่ยเขาก็เรียกว่านอกจากนำ Notebook AMD Notebook หลากหลายรุ่นเนี่ยมาขายในงานแล้วนะครับ เขาก็จะมีบูธในการนำสินค้ามาโชว์ด้วย ให้เราเนี่ยได้ลองเล่นกัน และเมื่อซื้อนะครับสินค้า Notebook AMD พี ซี AMD นะครับ หรือว่าตัว เอ โอ AMD สามารถมาแลกรับของพรีเมียมกันได้เลย นี่เลยถ้าเป็น Ryzen ห้า จะเป็นหมวกแก๊ปนะครับ มูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็น Ryzen เจ็ด นะครับ จะเป็นเก้าอี้สนามหรือว่า Camping Chair และถ้าเป็นตัวสเปค Ryzen เก้า นะครับ ซี พี ยู Ryzen เก้า เนี่ย ก็จะเป็นกระเป๋าล้อลาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวจริงกับของพรีเมียมของแถมอีกทีนึงแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมพามาดูในส่วนของตัวที่เป็น Notebook ที่เขาเนี่ยหยิบมาโชว์ในงานกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่าเขาไม่ได้แค่เอามาโชว์ แต่เราว่ามาหรือยังมา มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เลย กับ Acer Nitro สิบหก นะครับ ที่ถือว่าเป็น Notebook นะครับ ซี พี ยู AMD Ryzen 7000 อีกหนึ่งรุ่น ที่หลายคนสนใจและผมเองก็รีวิวเสร็จแล้วกำลังตัดต่อวิดีโออยู่นะครับ ตัวนี้จะได้เป็น Ryzen เจ็ด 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 สี่ แปด ขออภัย Ryzen เจ็ด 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 แปด สี่ ศูนย์ เอช เอส นะครับ ก็ถือว่าแรงลื่นไม่แพ้กัน ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็มีนะครับ แรม สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง หน้าจอ สิบหก นิ้ว Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ หน้าตาแบบนี้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Notebook ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาดี สเปคได้ แล้วก็ได้เรื่องของตัว Form Factor ใหม่ด้วย ดีไซน์โดยรวมก็ถือว่าสวยงาม น่าใช้งานกับความเป็น Acer Nitro Series นะครับ ที่เรียกว่าต่อยอดมาจาก Nitro รุ่นก่อน ทั้งความเป็น e-sport แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันดูดีกว่าเดิมอีกนะ แล้วก็แน่นอนระบบน้ำร้อนนะครับ จัดเต็มเล่นเกมลื่นไหลนะครับ แล้วก็มีในการปรับโหมดด้วยนะ นี่เลย กดปุ่มเดียวสามารถเปลี่ยนโหมดได้ เป็นโหมดแบบ Performance Turbo Quiet Balance นะครับ หรือว่า Eco ก็ทำได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming ที่น่าจับตามองมาก ๆ เพราะว่าราคาเนี่ย มันมีเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะไปถึง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคตั้งแต่ Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า การ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์หกศูนย์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ในปีนี้สเปค Ryzen เจ็ดพัน นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่ง ข้างๆกันเลยนะครับ เอ็ม เอส ไอ Bravo สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโน้ตบุ๊กนะครับที่ดีไซน์สวยงามแล้วก็ดูดีเสมอมากับตระกูล Bravo แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามห้า เอช เอส นะครับ ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งก็จะมีตัวเริ่มต้นนะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ อ่าเป็นตัว Ryzen ห้า ก่อนนะครับ แล้วก็ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โน้ตบุ๊กเองก็ถือว่าเป็นดีไซน์ คีย์บอร์ดแบบใหม่ไฟ อาร์ จี บี แบบสี่โซนนะครับ แล้วก็ได้ความเป็น เอ็ม เอส ไอ Bravo มั่นใจเลยเรื่องของความเป็น gaming โน้ตบุ๊กตัวจริงจากทาง เอ็ม เอส ไอ เขา มีระบบความร้อนนะครับ Cooler Boost แล้วก็มีเรื่องของการความร้อนที่ยอดเยี่ยมเสมอมานะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเล่นเกมในราคาแรงและก็ได้ความย่อมเยาด้วยนะ คุ้มค่าน่าซื้ออย่างแน่นอน เรียกว่าเนี่ยเป็น สาม โมเดลใหม่อย่างแท้จริงที่ ที่เรียกว่าทาง AMD เนี่ยมีขายในงานแล้วแน่นอน ส่วนเราจะซื้อแบรนด์ไหน ASUS Acer เอ็ม เอส ไอ ก็ลองดูกันได้ ขายตาม เจ บี Advice Banana ไอ ซี ที มีขายหมดเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงานในราคาเริ่มต้นไม่เกิน สองหมื่น บาท จะมีทั้งตัวสเปค Ryzen ห้า แล้วก็ Ryzen เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ ยู RAM แปด กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ กับ IdeaPad Slim สาม ไอ ที่ดูดี ดูพรีเมียม เหมาะเลยสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลง เล่นเน็ต ทำงานเอกสารนะครับ แล้วก็ได้ความดูดีตามสไตล์ของ Lenovo IdeaPad Slim สาม ด้วยอ่า แบบซื้อให้น้องๆ ซื้อให้ลูกให้หลานเอาไปเรียนหนังสือ นักเรียนนักศึกษาก็เหมาะสมกับ sizing หน้าจอ สิบห้าจุดนิ้ว น้ำหนักประมาณ ไม่เกิน สอง กิโลกรัม ก็ถือว่าพกพาได้สะดวกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เราแนะนำตัว Ryzen เจ็ดพัน หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น AMD Ryzen หกพัน Series แต่ยังเหมาะสมและก็ยังแรงลื่นอยู่กับ เอช พี Victus สิบหก นะครับ ซี พี ยู เป็น Ryzen ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti RAM แปด กิก เอส เอส ดี หนึ่งสอง หน้าจอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี นะครับ ราคาในงานเนี่ยถ้าผมทราบมานะ มี สองหมื่นห้าพัน สองหมื่น กลางๆอ่ะ ถูกมากเลยนะ ถ้าเราอยากได้บุ๊กหน้าจอใหญ่ เล่นเกมลื่น และก็ราคาคุ้มค่ามากๆ สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้หรือว่าอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะ ลองไปสอบถามหน้าร้านกันดูได้ เอช พี Victus สิบหก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำเลย แม้ว่าจะเป็น Ryzen หกพัน การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series แต่ มันยังแรงเพียงพอต่อการเล่นเกมในยุคนี้อยู่นะครับอ่า โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่ของ พรีเมียมดีกว่า ที่เมื่อซื้อ ซี พี ยู Ryzen สาม Ryzen ห้า นะครับ Ryzen เก้า ได้อะไรบ้างต้องเป็น Ryzen ห้าสินะครับ สอบถามหน่อยครับถ้าตัว Ryzen Ryzen สามนี่มีของของแถมไหมครับ
อ่ามันจะร่วมตั้งแต่เป็น Ryzen ห้าขึ้นไป
อ๋อโอเคถ้า Ryzen สามไม่ได้เลย โอเคไม่เป็นไรนะครับเอางี้นี่ผมบอกไปว่าตัว Ryzen ห้าเนี่ยเราจะได้เป็นหมวกแก๊ปแบบนี้ นะครับโอ้เรียกว่าเป็นของพรีเมียมที่ ดูดีเลยนะครับเนี่ยไม่มีขายทั่วไปแน่นอนเว้นแต่ว่าคนได้รับแล้วไปปล่อยต่ออันนี้ไม่ว่ากันนะหรือนะครับ เก้าอี้แคมปิ้งผมว่าไม่ต้องแคมปิ้งไหนหรอกเดินในงานเนี่ยปวดขานะครับก็กางออกมานั่งได้แหละเออก็ดีนะสามารถพับเก็บได้ตามสไตล์ของแคมปิ้งนะครับแบบนี้ ก็ดูแข็งแรงดีเนาะ กระเป๋าล้อล่างอ่าไว้ใส่ของใส่ของเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด เอ๊ะ มันดูแบบจะไปเที่ยวตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> เนี่ยกับของพรีเมียมของทาง AMD ตัวนี้แล้วก็นี่เห็นไหมเขาติดไว้เลย Ryzen เจ็ดพัน Series นะครับอ่า คือในงานเนี่ยไม่ว่าจะซื้อตัว Ryzen ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ขอให้เป็น Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า ก็จะได้ของพรีเมียมแบบนี้ทั้งหมดนะครับอ่า โอเคนี่คือโดยรวมนะน่าจะเห็นภาพว่าอ๋อโอเคเราซื้อ Notebook ตรงบอกก่อนมุมนี้เขาไม่ได้ขายเขาเน้นโชว์แล้วก็มารับของพรีเมียมเป็นหลักมากกว่านะครับ โซนขายผมพาไปดูกัน จริงๆในส่วนของตัว AMD Notebook เนี่ยเขาก็จัดกระจายนะครับอยู่ ทุกแบรนด์อยู่แล้วแหละนะครับมันจะเป็น Acer ASUS Lenovo เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอช พี Dell มีหมดแหละแต่ว่า ตรงนี้จะเป็นโซนพิเศษที่ทาง เจ บี เนี่ยเขาจัดเอาไว้ เป็นโซนของทาง AMD by เจ บี โดยเฉพาะเลยก็เป็นศูนย์รวม สำหรับโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู นะครับเรียกว่าถ้าใครเป็นแฟน AMD แล้วก็ต้องการโน้ตบุ๊ก AMD มาที่โซนนี้บอกเลยว่าค่อนข้างครบนะครับ ผมขอพามาดูตัวไฮไลท์ผมดีกว่า
ที่ร้าน ไอ ดี ของเรานะคะ
ผมชอบอยู่เรื่องหนึ่ง
อยากจะเข้ามาดู
กับ
อยากจะเปลี่ยน iPhone
Acer Swift
อยากจะเปลี่ยน
Ace นะครับ ที่ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก
หรือว่าจะเป็น MacBook
สิบหก นิ้วบางเบา น้ำหนักแค่หนึ่งกิโล หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเอง ได้ความแรงจากตัว Ryzen หกพัน ซีรีส์นะครับ อย่างตัว Ryzen ห้า
ใครที่บอกว่าโอ้โห
หกหกศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ ได้การ์ดจอ on chip แหละนะครับ เป็น Radeon หกหกศูนย์ เอ็ม RAM สิบหก กิก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์
เลย
ประกัน สาม ปีนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ปีแรกมีประกัน onsite ด้วย ราคาปกติ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ในงานไม่ขาย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ในงานก็ไม่ขายนะครับ <laughs> เพราะว่ารวมส่วนลดแล้วเอาคร่าวๆนะครับ มันเหลือประมาณ สามหมื่น
นะคะของ
บาทต้นๆแล้วกัน ผมใช้คำนี้
กว่าที่เคยค่ะ
โคตร
จะเป็น iPhone
โคตรถูก ถูกโคตรโคตรนะครับ กับการที่ได้โน้ตบุ๊ก ซี พี ยู แรง อ่ะ ตัวนี้หน้าจอ สิบหก นิ้ว โอ แอล อี ดี สี่ เค คุณไม่สามารถซื้อโน้ตบุ๊ก โอ แอล อี ดี สี่ เค
iPhone
ราคา สามหมื่นสามพัน ได้ในรุ่นอื่นๆแน่นอน แต่ตัวนี้ราคา สามหมื่น บาทนิดๆ หน่อยๆ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง
สูงสุด
แถมลำโพง
บาทด้วยกัน
มาเซล มาเชลด้วยนะครับผม <laughs> มูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทน่ะ
บาทนะคะ
บ้าบอมาก
ทางฝั่งของ Accessory ก็
คือแบบถ้าหักลำโพงออกไป สมมุตินะ
จบงานนี้ไป
เหลือ สองหมื่น
ออกไป
กว่าบาท
ที่ด้านนอก
เครื่องอ่ะ ถูกมาก ถูกแบบ
นะคะวันนี้ทางฝั่ง
ผมว่าถ้าใครหาโน้ตบุ๊กทำงาน สิบหก นิ้ว บางเบา แรง ร้อนน้อย แบตนานนะครับ ดีไซน์พรีเมียม วัสดุแมกนีเซียมอลลอย
ในงาน Commart
จอสวยที่สุด
นะคะ
มีลำโพงแยกด้วย
เจ็ดร้อย
เป็น Marshall นะครับ
เหลือเพียงแค่หกร้อยเก้า
ราคา สามหมื่น กว่าบาท
นอกจากนี้นะคะใครอยากได้
ผม มัน มันไม่ใช่สเปค Ryzen เจ็ดพัน ก็จริง แต่ผมคิดว่ามันเกินต้าน
นะคะ
เกินต้านที่เราจะซื้อได้ว่า สามหมื่น บาทจะหาฟังก์ชัน ฟีเจอร์ได้ขนาดนี้ ของแถมขนาดนี้
แค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ยาก นะครับ ฉะนั้น
นอกจากนี้
เพื่อนกันแนะนำกัน
ไปเลยว่าโปร
งบ สามหมื่น กว่าบาท โน้ตบุ๊กทำงาน สิบหก นิ้ว จอสวยที่สุด สเปคแรงเพียงพอเลย เล่นเกมออนไลน์ได้แน่นอน
iPhone
ตัวนี้
หรือว่า MacBook ก็ตาม
อยากจะเชียร์กันนะครับ มาที่
ใหญ่มากเลย
ร้าน เจ บี กันได้
ปริ้นแคนนอนไปเลยนะคะ
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังกับตัวนี้แน่นอน ของดีนะครับ
แถมให้เยอะ
เขามีเลือกสองสีด้วย จะมีสีสีออกดำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีเงิน
ไอเจ็ด
แบบนี้ เลือกกันตามชอบ สาวๆอาจจะชอบสีเงิน หนุ่มๆอาจจะชอบสีดำ อันนี้แล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวกนะครับสำหรับตัวนี้ Ryzen ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ ยู แล้วก็อย่าลืมไปรับเก้าอี้แคมปิ้งด้วย
เอง
แล้วก็ เออเดี๋ยวก่อนนะ
เลือกนะ
เหมือน
ไม่อยากได้
อ๋อ เฉพาะ ซี พี ยู Ryzen เจ็ดพัน ใช่ไหมอ่า ถ้าเป็นตัว หกพัน ก็จะเป็นเหมือนกับกระบอกเก็บความเย็นนะครับ ไว้ใส่เก๊กฮวยมีฟองได้ โอเค แคมปิ้งสบายเลยนะ โอเค อีกตัวหนึ่ง
วันนี้ iPad Air Gen
ตัวนี้นะครับ
ราคาเพียงแค่
เป็น Gaming Notebook Acer Nitro ห้า สเปคเนี่ยเป็น Ryzen เจ็ดพัน Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามห้า เอช เอส การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้า ศูนย์
เจ ไอ ดี ของเราค่ะ
หน้าจอสิบห้าจุดหก
นอกจากนี้นะคะ
นิ้ว Full เอช
ยัง มี iPad Gen เก้า
ดี ไอ พี เอสนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์แรม
ด้วยหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
แปดกิกเอส เอส ดีหนึ่งสองอ่ะ ประกันสามปี on site
เหมือนกัน
ราคาตามป้ายเนี่ยสามห้าเก้า
และถ้าใคร ตามหา iPad ที่ราคาดีที่สุดในงาน Commart
แต่บอกเลยว่า สนใจจริงๆนะมาถามเจ้าหน้าที่หน้าร้านกันได้
มี
ผม
เอ่อ
ลองดูแล้ว
นะคะมินินะแต่ว่าจะเป็นตัว demo ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะได้เลย
ลดไปลดมาเหลือประมาณสองหมื่นบาท กลางๆ
เอาไปใช้งานตามปกติได้เลย
โคตรถูก
iPad mini นะคะตัว demo ในงานนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่เก้าพันห้าร้อยบาทนะคะโอ้ยราคาดีที่สุดเลยนะ
ได้ซี พี ยูแรงได้การ์ดจอแบบ gaming แน่นอนนะครับหน้าจอสวยเอส อาร์ จี บีร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมดีทำงานได้
ปกติเนี่ยถ้าแบบนี้ขึ้นมาแล้วราคาต้องเป็นหมื่นแน่นอนแต่เฉพาะในงาน Commart นี้เอาไปเลยราคาดีเก้าพันเก้าร้อย
น้องๆคนไหนมีงบประมาณในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กประมาณสองหมื่นกว่าบาท และต้องการ real gaming โน้ตบุ๊กประกันสามปี on-site
บาทเท่านั้นค่ะโปรโมชั่นจัดเต็มมากๆเลย
Acer Nitro ห้าตัวเนี้ย ตอบโจทย์แบบ
นอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่
ไม่ต้องสงสัย นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะกันเลย
อยากจะใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ
อ่านี่คือตัวอย่างของ แบรนด์ AMD
มี หลากหลายบัตรเนี่ย ร่วมไปกับงานนี้ด้วยให้คุณได้ใช้จ่ายผ่อนไปสบายๆค่ะสูงสุดนะคะเป็นการออกบัตรสูงสุดใช้
X Acer กันแล้วกัน เพราะมันจะมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ให้มันหลากหลายรุ่นหน่อยนะครับ
เฉลี่ยออกมาต่อเดือนไม่กี่บาทเท่านั้นเอง
อย่างถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กทำงาน บางเบาหน่อยหน้าจอ
ก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ดีเป็น
สิบหกนิ้วสวยๆนะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลย
iPhone สิบสี่ Pro Max
ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า หกหกศูนย์ศูนย์เอส
แบบที่ใหม่ล่าสุดเลยนะคะความจำเยอะที่สุดเลย
เอส นะครับการ์ดจอเป็นจี ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ จอเป็นแบบ สิบหกนิ้วสองจุดห้าเค
ส่วนลดก็เยอะมากๆอีกด้วยนะคะ
หนึ่งร้อยสิบเฮิร์ตซ์เอส
วันนี้คุณประหยัดไปได้เยอะมากๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีเฉพาะในงาน Commart เท่านั้นเลยนะคะ
อาร์ จี บีร้อยเปอร์เซ็นต์แรม สิบหกกิก เอส เอสดี ห้าหนึ่งสอง นะครับราคา ลดที่ร้านเนี่ยลดแค่พันเดียว
วันนี้เนี่ยทาง
แต่บอกเลยว่า
Apple by เจ
ลดแล้วลดอีกลดไปลดมาเหลือประมาณ
ไอ ดี ของเรานะคะก็ได้วาง เครื่อง Apple ต่างๆเนี่ยไว้ให้ทุกคนได้
สองหมื่นกว่าบาท ได้โน้ตบุ๊กสาย creator
ลองเล่นกันได้อย่างเต็มที่เลยนะคะอยากได้อะไร
ทำงานได้ดี สิบหกนิ้ว วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้น
มีพนักงานนะคะน่ารักน่ารักนะคอยต้อนรับแล้วก็ให้คำปรึกษาต่างๆนะคะบางท่านเนี่ยอยากจะเปรียบเทียบนะคะ
น้ำหนักประมาณไม่ถึงสองกิโลกรัม ประมาณหนึ่งจุดแปดกิโลกรัม นะครับ สวย
ระหว่างราคากับรุ่นนี้และรุ่นนี้แบบนี้นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
เรียกว่าใครเป็นช่างภาพช่างวิดีโอ ผมเชียร์ตัวนี้เลย คุ้มมากๆที่จะซื้อไปทำงานกันนะครับ
หรือว่ารวมไปถึง accessory ต่างๆด้วยนะคะที่วันนี้ลด
หรือว่าถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ที่เป็น Lenovo
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
IdeaPad ก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น IdeaPad
และถ้าใครที่แบบว่าจบงานนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ
Gaming
คุณสามารถหา
ตัวนี้ IdeaPad Gaming
ตัว Apple by เจ ไอ ดี ยังไงได้ที่ไหนกันบ้างนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้
สามสาม นะครับ Ryzen ห้าห้าหกศูนย์ เอชการ์ดจอเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทางเจ
แล้วก็ได้หน้าจอสิบห้าจุดหกนิ้วหนึ่งร้อยสิบ
ไอดีของเรา
เฮิร์ตซ์
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยูดอท
ตัวนี้ไม่ใช่จอเอส
เจ ไอ ดีดอท
อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ แต่ว่าแรม
ที เอชนะคะนอกจากนี้เนี่ย
แปดกิกเอส ดี หนึ่งสอง นะครับ
เจ ไอดี
ประกันก็
ของเรานะคะยังมีอีกหลากหลายแพลตฟอร์มมากๆเลย
สามปี on-site หนึ่งปีแรกมีประกันอุบัติเหตุนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shop นะคะ Lazada ค่ะ
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บอกเลยว่าในงานถูกกว่านี้อีก
Shopee นะคะสามารถเข้าไป
เมื่อซื้อผ่านทางตัว Lazada แล้วก็ Shopee
ช็อปกันได้เยอะเลยนะคะ
ฉะนั้นแล้ว ลดแล้วใช่ไหม
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายบัตรเครดิตรวมไปถึงนะคะ
ก็ลดได้อีก ร้านก็ลดแบรนด์ก็ลด ซื้อผ่านแอป
มีให้คุณได้ผ่อน
ก็ลดลงอีกนะครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้คือ Lenovo พามาดูแบรนด์ Dell กันหน่อยดีกว่านะครับ แบรนด์ Dell เองเขาก็มีการนำเสนอในส่วนของตัวที่เป็น AMD Ryzen เจ็ดพัน Series นะครับ เจ็ดเจ็ด Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ ยู นะครับ ราคา สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาต้องบอกเลยว่าก็ลดได้นิดหน่อยที่ร้านประมาณ พัน สองพัน แต่เมื่อเราซื้อผ่านทางโค้ดส่วนลดต่างๆ ก็จะลดได้เยอะกว่านะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบหก นิ้ว แรม สิบหก กิก แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ที่ดูดิ มันเป็น Notebook ที่ราคา สามหมื่น บาทไม่เกินนะนะ ดูดีมากเลยอ่ะ มันดูพรีเมียม มันดูทำงาน แล้วก็ถ้าใครเป็นแฟน Dell ผมบอกเลยว่ามันน่าซื้อมากๆนะครับ มันดูดีเกินราคาจริงๆ ใช่ไหม แล้วก็เรื่องของ performance ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตทำงานเอกสารตัวนี้มีออฟฟิศแท้ด้วยนะครับ ใครต้องการโน้ตบุ๊ก Dell สิบหก นิ้ว สเปคใหม่ล่าสุด ตัวนี้ก็น่าซื้อกับ อ้าวหรือพูดชื่อรุ่นครับ Inspiron ห้าหกสามห้า อ่า หรือว่าถ้าใครต้องการราคาคุ้มค่านะครับ ราคาประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี หนึ่งสอง Office แท้ด้วย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ บาท บอกเลยว่าในงานถูกกว่านั้นนะครับ ก็เป็นตัว Inspiron สามห้าสามห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็น่าซื้อเหมือนกัน ลองมาดูตัวจริงกันได้กันที่บูธ AMD by เจ ไอ บี นะครับ มาดูตัวนี้กันดี ตัวเมื่อกี้เลย ที่เราพาไปดูการตัว อาร์ โอ จี Strix Scar ที่ผมบอกไปแล้วว่ามันจะมีตั้งแต่ตัว จี สิบสี่ จี สิบห้า อ่ะ เอา เอา จี สิบเจ็ด ก่อนดีกว่า ตัวนี้นะครับ หกหมื่นสองพัน ได้เป็น Ryzen เก้า เจ็ดแปดสี่ห้า เอช เอ็กซ์ นะครับ แบบนี้ การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ หน้าจอใหญ่ ดีไซน์สวยงาม แรงลื่น เลือกกันได้ตามงบตามราคาเลย แล้วก็ส่วนลดมากกว่านี้นะครับ อ่า เรียกว่าตัวเลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เห็นไหมเขาจะคำนวณราคามาให้ นี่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 ผมทำให้ดู ตัวนี้ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ ผมบอกไปว่าเป็นตัว Strix สี่สิบเจ็ด นะครับ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในงานและราคาปกติ แต่ว่าในงานเนี่ย เมื่อหักส่วนลดแล้ว ลดไปประมาณ แปดพัน กว่าบาท จาก ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไม่ขาย ลดเหลือ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ถูกมากๆ อืม ก็เรียกว่ามาในงานซื้อ AMD Notebook นะครับ คุ้มที่จะขนกลับไปมากๆเลย หรือว่าในส่วนของตัวซีรีส์ TUF Gaming ก็มี เนี่ยเขาจะมีการคำนวณราคามาให้ว่าเราเนี่ยจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ยังไง ใครสนใจก็มาดูกันได้ที่ เจ บี หรือว่าร้านอื่นๆนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันจะเป็นในส่วนของตัว ASUS VivoBook Notebook ทำงาน ราคาคุ้มค่าย่อมเยากับตัว Ryzen ห้าพัน เจ็ดพัน ก็มีนะครับ ในโซนนี้ก็จะเป็นของทาง เอช พี ก็มีเหมือนกันอ่าก็มีสเปคที่เป็น AMD Ryzen เรียกว่าตอนนี้สเปคที่เป็น AMD Ryzen เนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากๆ ราคาตั้งแต่ไม่ถึงหมื่นบาทไอ้ไม่ถึง สองหมื่น สองหมื่นกว่าบาท สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น หนึ่งแสน มีหมดเลือกซื้อกันตามงบประมาณได้เลย หรือว่ารุ่นที่เราชอบอ่ะนะครับ ประมาณนี้ โอเค โดยรวมนะครับกับ AMD Notebook นะครับที่มีการนำเสนอใน Commart ก็เพื่อนๆลองมาชมกันแล้วกันว่าชอบรุ่นไหนสเปคอะไรหรือว่าถ้าเลือกไม่ได้ ยังสงสัยอยู่ไปที่บูธ AMD เมื่อกี้นี้ จะมีกูรูของเขาเนี่ยคอยให้คำแนะนำนะครับว่าเราเนี่ยเหมาะกับ Ryzen ห้า เราเหมาะกับ Ryzen เจ็ด หรือว่า Ryzen เก้า เราทำงานหรือว่าเล่นเกมมากกว่า เราเล่นเกมหรือว่าทำงานมากกว่า ก็มีตัวเลือกกันได้นะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับไอ้โป้งคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปไลฟ์ต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ